ใช้ไฟร้อนจัดนะท่านผู้ชม ให้น้ำเดือดจัดเลยนะครับแล้วก็นำซาลาเปาลงไปเลยครับ การนึ่งซาลาเปาไส้ไก่หรือว่าซาลาเปาไส้หมูสับเนี่ย ก็จะไม่เหมือนซาลาเปาไส้หมูแดงนะครับจะนึ่งมากกว่าประมาณสัก1 นาทีนะครับเพราะว่าหมูแดงของเราเนี่ยเป็นหมูแดงที่อบมาแล้วสุกมาแล้วนะครับแต่ว่าไส้ไก่หรือว่าไส้หมูสับเนี่ยยังดิบอยู่นะครับต้องนึ่งประมาณ8 นาทีถึง9 นาทีนะครับรับรองว่าไม่แตกไม่เละแน่นอนนะครับอ่ะปิดฝาครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาชมหน้าตาครับ เราก็นึ่งผ่านมา8 นาทีเสร็จนะครับเดี๋ยวมาชมหน้าตาหน่อยครับ นี่นะครับ ฟูๆเนียนๆอย่างนี้นะครับ อันนี้แป้งพักมา15 นาทีนะท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับให้ขึ้นประมาณนี้นะครับอันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับตอนนี้ก็คือขึ้นเร็วมากนะฮะนี่นะครับให้ขึ้นประมาณนี้อย่าให้แป้งขึ้นจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะห่อไม่ทันนะท่านผู้ชมนะก็คือขึ้นมาระดับหนึ่งสังเกตเลย อุณหภูมิสำคัญที่สุดก็คือประมาณพัก10 นาที15 นาที20 นาทีให้สังเกตที่ตัวแป้งอุณหภูมิร้อนก็จะขึ้นเร็วนะครับ นี่นะครับตัวแป้งของเราพอเรา พักแป้งมาเนี่ยเขาจะมีความเบานะครับแล้วก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ เราก็จะมานวดซ้ำ ให้ตัวแป้งเนี่ยมีความเนียนมากขึ้นนะครับลงเป็นแป้งแห้งนะครับแป้งแห้งก็คือเป็นแป้งสาลีของเรานี่นะครับ ลงซ้ำไปนิดนึงนะครับ ก็นวดซ้ำ ให้มีความเนียนมากขึ้นนะครับ นี่นะครับรับรองว่าทำได้แน่นอนท่านผู้ชม ไม่ยากครับซาลาเปาเพียงแค่ว่าต้องมีการฝึกฝนนะครับ จะไม่เหมือนขนมจีบพวกนี้นะครับถ้าเป็นขนมจีบก็คือจะง่ายมาก มีไส้ก็ห่อก็ฝึกห่อแค่นั้นเองนะฮะ แต่ตัวซาลาเปาเนี่ยต้องมีการ มีเวลามีการเช็ค การขึ้นของแป้งตัวยีสต์ตัวผงฟูนะครับ หัวใจหลักอยู่จุดนี้นะครับ รับรองว่าทำได้แน่นอนครับ ถ้าทำไม่ได้นะครับรอบนี้ต้องมา เรียนกับเชฟชาตินะครับจับมือสอนแล้วครับทีนี้ แบ่งแป้งออกมาก่อนนะครับ ที่เหลือก็ต้องเก็บเข้าถุงหรือว่าใช้ผ้าคลุมนะครับอย่าให้โดนอากาศหรือว่าโดนลมนะครับคุณผู้ชม เก็บไปครับ เดี๋ยวทำให้ชมสักหนึ่งชุดก่อนนะครับ รีดแป้งครับ รีดให้เป็นเส้นนะครับ พอเราได้แป้งเป็นเส้นอย่างนี้นะครับเราก็จะมาแบ่งแป้งนะครับอันนี้เชฟชาติจะแบบเอาแบบคร่าวๆเลยนะครับเพราะว่าเชฟชาติจะชินคล้ายๆว่าคุ้นชินมือนี่ชินนะครับน้ำหนักตัวแป้งครับแต่ละลูกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ32กรัมถึง35กรัมนะครับ กำลังพอดีนะครับเชฟชาติก็จะแบ่งเลยนะครับ การห่อซาลาเปา ไส้หมูสับไส้ไก่สับอย่างนี้นะครับก็จะไม่มีการกลับแป้งนะครับจะไม่เหมือนไส้ครีม ไส้ลาวาจะไม่เหมือนกันนะครับนี่นะครับแบ่งแป้งเสร็จนะครับเราก็จะเลี้ยงแป้ง บนโต๊ะนิดนึงนะครับ แล้วก็กลับแป้งขึ้นมาตั้งนี้นะครับ เมื่อกี้เราปั่นด้านนี้นะครับนี่จะให้ละเอียดให้มากที่สุดนะท่านผู้ชมนะ ตั้งขึ้นมาครับ แล้วเราก็ใช้แป้งแห้งนะครับ เลี้ยง นี่นะครับ ใช้เป็นการดีดแป้งลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ตบ โอเคนะครับพอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดแป้ง ช้าๆนะฮะท่านผู้ชม มือขวามือซ้ายสัมผัสกันนะครับ กดไปนะครับหมุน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 มือซ้ายก็ต้องหมุนนะฮะคอยนี้นะฮะชมช้าๆนะครับ ขอบบางกลางหนานะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับไม่ต้องรีบเข้าไปถึงตรงกลางนะครับขอบบางกลางหนานะครับให้อยู่ประมาณนี้ไปครับ เราต้อง เร็วนะฮะเพราะว่าแป้งของเราเนี่ยมันมีส่วนผสมของยีสต์แล้วก็ผงฟูนะครับจะทำช้าไม่ได้นะครับถ้าเกิดเป็นแบบทำจริงๆนะครับ อันนี้เชฟชาติอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะเพราะว่าอาจจะทำถ่ายคลิปแล้วก็จะทำให้ท่านผู้ชมชมไม่มีขั้นตอนนะฮะในการถ่ายทำ นะครับแต่ทำจริงๆก็ต้อง มีความเร็วนิดนึงนะครับ ฝึกได้ท่านผู้ชมไม่ยากครับผม ขั้นตอนการห่อนะครับนี่นะครับไส้ของเราได้มาแล้ว เราก็จะมีเป็นไข่เค็มของเรานะครับ ก็จะห่อให้ชมสักนิดนึงนะครับ ก็กระดาษรองซาลาเปาเหมือนเดิมนะครับ จะใช้เป็นกระดาษรองที่แบบเขาตัดแบบปกติก็ได้หรือว่าเราใช้เป็นกระดาษซับมันเรามาตัดเองก็ได้ท่านผู้ชมการห่อแบบจับจีบนะครับ ซาลาเปาไส้ไก่ก็คือจะจับจีบนะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะ ตักไส้ลงไปนะครับเชฟชาติใช้อยู่ที่25กรัมนะครับสำหรับตัวไส้นะครับอย่างนี้นะฮะ ไข่เค็มวางก็จะห่อเหมือนซาลาเปาไส้หมูสับไข่เค็มเหมือนกันนะครับนี่นะฮะวางลงไป เชฟชาติทำให้ชมช้าๆนะครับจับ อย่าดึงนะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องดึงนะครับจับไล่ไปนะฮะมือซ้ายไล่ก็เหมือนเปิดแป้งนะฮะ ซ้ายไล่ขวาจีบซ้ายไล่ขวาจีบซ้ายไล่ขวาจีบนะครับ จับนะครับ แต้มนิดนึงครับนี่นะฮะ ช้าๆนะครับ อีกสักหนึ่งลูกนะครับ ช้าๆนะฮะท่านผู้ชม ตักไส้ลงไป แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเป็นเห็ดหอมก็ได้แครอทก็ได้นะครับตามชอบนะครับทำทานได้หมดนะครับ ไข่แดงลงไปด้านบนอย่างนี้นะครับ ใกล้ๆนะครับ ซ้ายดันขวาจีบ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 ประมาณนี้ท่านผู้ชม บีบนิดนึงครับแต้มตูดนิดนึงครับ ลงไปที่กระดาษประมาณนี้ครับ ลงซึ้งครับ นี่นะครับพอเราห่อเสร็จนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวครับท่านผู้ชม เราก็จะพักแป้ง ของเราไว้นิดนึงนะครับด้วยการ เราจะใช้ฟ็อกซี่นะครับใช้เป็นน้ำเปล่านะฉีดพรมลงไปนะครับก็เหมือน มันโถนะครับ ฉีดลงไปท่านผู้ชม ฉีดบางๆนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่พอมีความชื้นนิดหน่อยพอนะครับให้ยีสต์และก็ ผงฟูเนี่ยได้ทำงานอีกรอบนะครับหลังจากที่เรานวดแล้วก็ห่อนะครับนี่นะฮะเคล็ดลับนะครับวันนี้เชฟชาติเอามาแจกกันอันนี้นะครับพอเราพักแป้งมาอีกประมาณ10นาทีท่านผู้ชมนี่นะครับแป้งเราก็จะกลับมาเนียนแล้วก็ฟูขึ้นมาอีกรอบนะครับด้วยการพรมน้ำนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งให้ชมกันครับใช้ไฟร้อนจัดนะท่านผู้ชม ให้น้ำเดือดจัดเลยนะครับแล้วก็นำซาลาเปาลงไปเลยครับ การนึ่งซาลาเปาไส้ไก่หรือว่าซาลาเปาไส้หมูสับเนี่ย ก็จะไม่เหมือนซาลาเปาไส้หมูแดงนะครับจะนึ่งมากกว่าประมาณสัก1นาทีนะครับเพราะว่าหมูแดงของเราเนี่ยเป็นหมูแดงที่อบมาแล้วสุกมาแล้วนะครับแต่ว่าไส้ไก่หรือว่าไส้หมูสับเนี่ยยังดิบอยู่นะครับต้องนึ่งประมาณ8นาทีถึง9นาทีนะครับรับรองว่าไม่แตกไม่เละแน่นอนนะครับปิดฝาครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาชมหน้าตาครับ เราก็นึ่งผ่านมา8นาทีเสร็จนะครับเดี๋ยวมาชมหน้าตาหน่อยครับ นี่นะครับ ฟูๆเนียนๆอย่างนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับลองเอาไปทำทานดูนะครับสำหรับเมนูซาลาเปาไส้ไก่ไข่เค็มที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับรวมถึงเอาไปทำขายก็ได้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับข้องใจติดขัดตรงไหน โทรเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับก็ชมคลิปแล้วชอบถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ